ยังคงจะกลับประเทศไทยกรกฎาคมนี้ไหมสำหรับคุณทักษิณ
ลักยมบอกว่าในมุมของคุณพ่อทักษิณยืนยันว่าอยากกลับเพราะแบบนี้คุณทักษิณเนี่ยเป็นคนมีความเชื่อแก
เออ
อ่า
เป็นนักธุรกิจ
ครับ
แกมักจะเชื่อเรื่องของเดือนเกิดของคนในครอบครัวว่าเป็นเดือนที่ดี
ส่งพลัง
กรกฎาคมคือเดือนเกิดของแกอย่างเวลาแกเปิดบริษัทอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีเป็นเดือนเกิดคุณอุ๊งอิ๊ง
อ่า อ่า
แกก็เลือกจะเลือกวันเกิดลูกสาวลูกชายคุณโอ้คุณเอม
ก็แสดงว่า เชื่อมั่นว่าฤกษ์ดี
ในมุมของพ่อยืนยันว่าพ่อจะกลับกรกฎาคม
อ่า อ่าคุณอุ๊งอิ๊งก็ยืนยันใช่ไหมว่าจะกลับเพราะว่าคือเมื่อวานเนี้ยอย่างที่เราก็จะได้เห็นภาพว่าพอมันมีการประชุมกันเมื่อวานก็ต่อเนื่องจากวงประชุมมาแหละคุณผู้ชม
ค่ะ
ครับ
คุณอุ๊งอิ๊งก็ตอบคำถามหลายคำถามหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของคุณทักษิณ
ค่ะ
ว่าตกลงแล้วยังไงเพราะว่า เห็นเงียบแล้วก็หายไปเลยอะนะคุณอุ๊งอิ๊งก็ยืนยันว่าตัวของคุณทักษิณเนี่ยประสานแล้วเรื่องของการกลับมาประเทศไทยส่วนไทม์ไลน์กำหนดเวลายังคงเหมือนเดิมที่ตัวคุณทักษิณพูดไว้ตั้งแต่แรกนะครับก็คือเดือนกรกฎาคมมาจนถึงตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้มีการเลื่อนใดๆทั้งสิ้นนะครับคุณผู้ชมเพียงแต่ว่าการกลับมาของคุณทักษิณเนี่ยคุณอุ๊งอิ๊งบอกว่าคือ
ครับ
มองว่าช่วงเวลาที่กลับมาเนี่ยช่วงไหนก็แล้วแต่ตอนนี้ทางครอบครัวเขาอาจจะดูว่า คือคือถ้ามองเมื่อวานที่คุณอุ๊งอิ๊งให้สัมภาษณ์เอางี้เดี๋ยวพูดง่ายๆก็คือว่ายังไม่ยังไม่เปลี่ยน
อืม ใช่
ยังไม่เลื่อน
อืมอืม
จะยังไงก็แล้วแต่เนี่ยดูแล้วว่าช่วงกรกฎาเนี่ยอาจจะเป็นช่วงที่สถานการณ์มันเหมาะ
อา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณทักษิณก็ประสานไว้และตัวคุณอุ๊งอิ๊งเองก็เคารพการตัดสินใจของคุณพ่อจะกลับมาอะไรจะเกิดขึ้นก็แล้วแต่แต่เชื่อว่าคุณพ่อเนี่ยตัดสินใจดีแล้วครับ
ค่ะ
การที่คุณพ่อกลับมาก็อาจจะต้องเป็นเป็นเรื่องเรื่องสำคัญ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องดูว่าว่าถ้าถ้ากลับมาได้แล้วแล้วทุกอย่างโอเคก็อิงว่าคุณพ่อก็ต้องดูดูสถานการณ์ประกอบด้วยนะคะว่ากลับมาแล้วตรงนั้นเวลาเหมาะสมไหมในเหตุการณ์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้กลับมาแล้วเป็นเรื่องดีๆไม่อยากให้กลับมาแล้วเออกำลังมีความวุ่นวายอยู่หรือเปล่าหรืออะไรก็ตามหรือว่ากำลังอยากให้สงบหรือยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องดูว่าดูให้เหมาะสมมากกว่าไม่ได้มีต้องแบบมีปัจจัยอะไรทำให้แบบกลับหรือไม่กลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่อยากให้กลับมาในช่วงเวลาที่ดีไม่มีความขัดแย้งนะครับ
ค่ะ
นักข่าวถามต่อกำลังจะหมายถึงว่าต้องจัดตั้งรัฐบาลก่อนใช่ไหม
เออ
อืม
ต้องให้ผ่านพ้นรัฐบาลรักษาการชุดนี้ไปก่อนใช่ไหม
ผลพลเอกประยุทธ์ไปก่อนไหม
อ่า
กรกฎาคมมันไม่ทันไง
ใช่ไหมฮะคุณอุ๊งอิ๊ง
เออ
อืม
ก็เลยตอบนะครับไม่เกี่ยวเลยรัฐบาลไหนก็ได้เพราะ
อา
อ่า
ค่ะ
ว่าถ้าคุณพ่อกลับมาเนี่ยก็พร้อมที่จะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมอยู่แล้ว
ครับ
ฟังช่วงนี้ดูครับ
คุณพ่อคุณพ่อก็เคยเคยให้สัมภาษณ์อยู่แล้วเคยพูดอยู่แล้วว่าไม่ได้ไม่ได้เป็นผลอะไรในการที่ว่ารัฐบาลไหนจะเป็นรัฐบาลอยู่นะคะก็ท่านก็จะกลับมาเข้ากระบวนการยุติธรรมอยู่ดีเพราะฉะนั้นก็ค่ะไม่มีผล
อ่ะแต่ว่าที่เด็ดไปกว่าวงประชุมนี้ปรากฏว่าหลังจากประชุมเสร็จเนี่ยมันมีรายงาน
ค่ะ
อ่ะเมื่อกี้เนี่ยก็ให้ดูแล้วว่าคุณพิธาเองก็หิวถูกไหมประชุมเสร็จ
ค่ะ
ครับ
ก็หิว
อา
คุณอุ๊งอิ๊งเองก็หิว
อืม ค่ะ
ครับ
เห็นว่าหลังจากประชุมเสร็จอันนี้ต้องบอกนะอ่ามันเป็นรายงานนะครับว่าหลังจากนั้นคุณหญิงพจมานคุณ
อืม
ค่ะอืม
แม่ ก็นัดสมาชิกในครอบครัวมานั่งตั้งวงกินข้าวกันคุณผู้ชมครับแล้วรายงานข่าวจากโต๊ะทานข้าว
อืม
ครับ
บอกอย่างนี้ว่าก็มีการคุยกันเกี่ยวกับการที่คุณทักษิณเนี่ยจะกลับมาประเทศไทยซึ่งตัวของรายงานอ้างว่าเหมือนโดนเบรกอะครอบครัวเองยังไม่อยากให้คุณทักษิณกลับมาประเทศไทยในช่วงเวลาแบบนี้คืออยากจะให้รอเวลาออกไปอีกนิดนึง
อืม
ค่ะ
ขยับเลื่อนออกไปอีกหน่อยหนึ่งคุณผู้ชมครับแต่ตัวของคุณทักษิณเนี่ยดูแล้วเนี่ยเหมือนจะอยากกลับแล้วถามว่าเหตุผลอะไรทำไมครอบครัวชินวัตรถึงไม่อยากให้คุณทักษิณกลับเพราะว่ากลัวว่าจะถูกหลอกให้กลับมาหรือเปล่านะครับอ่ะอันนี้มันเป็นแค่รายงานข่าวอันแรกก่อน
อืมๆ
อืม
บอกว่าเบรกก่อนนะอย่าเพิ่งกลับมาเลยดูแล้วเนี่ยไม่มั่นใจว่าเอ๊ะ
ค่ะ
ครับ
จะถูกหลอกให้กลับมาเพื่อเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมหรือไม่
อ
ครับ
ใช่ไหมเอออันนี้อันนี้อันแรก
า
เออ แต่แค่อันแรกผมก็สงสัยนะ ไอ้คำว่ากลัวถูกหลอกเนี่ย
ว่า
ใครหลอก
อ่า
ใครหลอก แสดงว่าต้องมีการคุยอะไรบางอย่างเอาไว้
<chuckles>
เออ
แล้วกลัวว่าจะโดนหลอกใช่ไหม
หรือไม่มั่นใจอะไร
เออ
ถูกไหมเพราะว่าเอาจริงถ้าเกิดเราไปยึดในสิ่งที่คุณทักษิณให้สัมภาษณ์หรือแม้กระทั่งคุณอุ๊งอิ๊งบอกว่าไม่เป็นไรผมเข้ามาผมพร้อมที่จะเข้าสู่กระบวนการ
เออ
ครับ
แล้วคุณทักษิณเองยังเคยพูดด้วยซ้ำบอกว่าผมยินดีให้คำปรึกษาจากในเรือนจำถ้าคิดว่าคำ
ค่ะ ใช่
เออๆๆ
ปรึกษานั้นเนี่ยมีประโยชน์กับบ้านเมือง
เป็นประโยชน์
ใช
ค่ะ
นะเออ
่ ๆ ๆเออ ๆ ก็
เออ
แหม สงสัยอะ
อา
อื ม
แต่เป็น เป็นแค่รายงานข่าว
ว่าไม่ชัวร์อะไรใช่ไหมเออ
ถูกไหมครับอ้าวมีรายงานข่าวต่อเพิ่มเติมว่า
ค่ะ
ใน ในโต๊ะทานข้าวเขามีการพูดคุยถึงตำแหน่งทางการเมืองของคุณอุ๊งอิ๊ง
ครับ
พูดกันง่าย ๆ ยังไม่เหมาะที่จะเป็นนายก
อา
ถึงขั้นนี้เลยนะเพราะว่า
อ่าโอ้เหรอ
ค่ะ
คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยอายุเพียงแค่ สามสิบเจ็ด ปีเท่านั้นนะครับ
ค่
ครับ
อาจจะยังไม่พร้อม
ะ
แล้วณตอนนี้ถามว่ามีคนอื่นที่เป็นแคนดิเดตนายกเขาพร้อมไหมมี
อืม
อืม
นะ ก็มีชื่อของคุณเศรษฐา
อืม ค่ะ
แล้วก็มีชื่อของคุณพิธาเนี่ยแหละ
ครับ
อ
ครับ
อีกสักห้า
า
ปีก็แล้วกัน คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยค่อยเป็นนายกอะไรแบบนี้
ค่ะ เออมันก็น่าสนใจเนาะ
เออ
ทำไมถึงหยิบเรื่องแคนดิเดตนายกขึ้นมาอีกนะ
ใช
มา
่
เออ
พูดเรื่องของวงกินข้าว
<chuckles>
เป็นรายงานข่าวนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
แต่คุณอุ๊งอิ๊งก็เคยบอกเหมือนกันว่าเคยบอกคุณพ่อแล้วเหมือนกัน
ใช่ครับ
บอกชั่วโมงบินหนูยังน้อย
อื
เออ
อืม
อ่ะก็นี้เป็นเรื่องครอบครัวเขา
มๆ ๆ ครับ
ค่ะ
แต่เป็นแค่รายงานข่าวที่มีออกมาแล้วเราก็มาเล่าต่อนะครับคุณผู้ชมครับ
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.